สำหรับใครที่มี Roland XPS-30 อยู่แล้ว และเขาก็มีตัวใหม่มาแทนที่อย่าง Roland JUNO-D หลายคนคงมีคำถามในใจว่าควรอัปเกรดหรือควรเปลี่ยนดีไหม คลิปนี้มีคำตอบไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ ผมระพีนะครับ เมื่อกี้เนี่ยผมก็ได้เปิดหัวคลิปไปแล้วก็คือใครที่มี XPS-30 อยู่เนี่ยก็คงมีคำถามในใจว่า เฮ้ย มีตัวใหม่ที่มาแทนอย่าง JUNO-D เนี่ยเราควรจะอัปเกรดดีไหม ในการอัปเกรดครั้งนี้ผมมองว่ามันค่อนข้างจะไปในทาง major change เลยนะครับ เพราะว่าในหลาย ๆ อย่างที่เขาอัปเกรดมาเนี่ยค่อนข้างจะมีหลายอย่างที่ดีกว่านะครับและบางอย่างก็คนที่มีรุ่นเก่าอยู่แล้วก็คงจะไม่ได้ใช้ ก็คงจะมีหลายข้อที่จะบอกกัน อันดับแรกเลยเนี่ยเดี๋ยวเอางี้แล้วกันอย่างแรกเลยเราเล่นคีย์บอร์ดนะเราคงอยากฟังเสียงเป็นอย่างแรกงั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะส่งทุกคนไปฟังเสียงก่อนเลยว่า 2 ตัวนี้พอฟังแล้วเนี่ยแตกต่างกันยังไงบ้างลองไปฟังกันเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ฟังเสียงทั้ง 2 ตัวไปแล้ว ชอบตัวไหน คอมเมนต์บอกเราได้เลยนะครับ ทีนี้นะครับผมจะมาพูดในมุมของเหตุผลที่เราควรจะอัปเกรดจาก XPS-30 เป็น Juno D เหตุผลแรกนะครับก็คือเรื่องของ Engine เสียง การประมวลผลเสียงของเขาเนี่ยตอนนี้เขาใช้เป็น Zen Core ซึ่งตัวนี้ยังไม่ใช่ Zen Core พอตัวนี้ใช้ Zen Core ปุ๊บ คราวนี้เขาเรียกว่าเป็นระบบ Ecosystem ละที่เขาจะอยู่ในทั้ง Fantom ทั้ง Juno X นะครับ Jupiter XM หรือว่า Jupiter X ก็ใช้ Zen Core หมดเลย ฉะนั้นก็มั่นใจได้ว่าเสียงที่เราได้ใช้เนี่ยก็จะเป็นเสียงตัวเดียว หรือว่าจะเป็นแบบเขาเรียกว่าการประมวลผลเดียวกับตัวรุ่นใหญ่ เวลาเราจะทำอะไรมันก็ทำง่าย เวลาเราแต่งเสียงอันนี้เราเอาโยนใส่ตัวนั้นตัวนี้ ถ้าเกิดว่ามี 2-3 ตัวเนี่ยก็ง่ายครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่ง แล้วก็เสียงที่เขาเพิ่มขึ้นมาด้วยก็คือเสียงตัวนี้มีอยู่ 3,038 เสียง แล้วก็อีก 95 เสียงของกลองนะครับ ก็ถือว่าให้มาเยอะมากเลยทีเดียว ก็เยอะกว่าตัวเนี้ยค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็เสียงนี่ก็จะเป็นเสียงใหม่ๆด้วย ข้อ 2 ครับ หน้าจอและ Workflow ตัว Juno D เนี่ยเขาใช้เป็นหน้าจอสีแล้ว แล้วก็หน้าจอมีขนาดใหญ่ขึ้นด้วยนะครับ ก็จะเห็น interface ต่างๆ ในจอเนี่ยค่อนข้างจะง่ายและเห็นได้ละเอียดเป็นจอสีด้วย มันอาจจะไม่ได้มีผลสำหรับบางคนนะ แต่ผมพูดตรงๆว่าสำหรับผมหรือว่าสำหรับใครหลายคนอ่ะ การที่แค่เปลี่ยนเป็นหน้าจอสีอะมันก็ทำให้ feeling ในการเล่นอ่ะมันดีขึ้นทำให้เราอยากเล่นทำให้เราอุ๊ยมีความสนุกมากขึ้นในการเล่นเนี่ยครับก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งครับ แล้วก็ไอ้ที่ workflow ที่ผมพูดไปก็คือในปุ่ม Favorite กับ Bank เนี่ยใน XPS-30 เนี่ยเขาจะได้ 10 เสียง แต่ว่าตัวเนี้ยครับ Juno D เลือกได้เป็น 16 นะครับ ก็เลือกได้เป็น 16 เสียง ก็คือมันจะใช้เขาเรียกว่ามันจะใช้โมเดลเดียวกับรุ่นใหญ่ๆ อย่าง Fantom อย่างอะไรพวกนี้เขาจะมาตรฐานก็คือ 16 เหมือนกัน เวลากดอะไรก็จะกดได้ 16 ก็เป็นข้อดี Workflow ง่ายด้วย สมมุติว่าเรามี 2 ตัวอย่างที่ผมบอกไป เรามี 2 ตัวแล้วเกิดว่าเราเซตเสียงที่ 1 เป็นเปียโนเสียง 2 เป็น string เสียง 3 เป็นออร์แกน เสียงที่ 16 เป็นเอฟเฟกต์อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันไม่ต้องปรับตัวยากไงครับ เวลาเราจะย้ายเครื่องหรือว่าจะแบบใช้ตัวใหญ่ตัวเล็กอะไรมันก็จะค่อนข้างง่าย แต่ว่าถ้าเรามี XPS-30 แล้วเราไปใช้ตัวใหญ่เนี่ยคือเราต้องเขาเรียกว่ามันเหลือแค่ 10 อ่ะ บางอย่างเราต้องแบบตัดทิ้งเพื่อให้มันอยู่ในหน้า Favorite เดียวอะไรแบบนี้ครับ ข้อ 3 ครับ ข้อนี้เป็นข้อที่ตัดสินใจได้ง่ายที่สุดเลย และเป็นข้อที่พีคที่สุดด้วย เพราะว่ามันคือการเปลี่ยนจาก USB Type B ที่เป็นการเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์หรือเชื่อมต่อกับ DAW ต่างๆเนี่ยตอนที่ XPS-30 เนี่ยใช้เป็น Type B ก็คือเป็นสายเครื่องปริ้นบ้านเรา แต่ว่าตัว Juno D นะครับอัปเกรดใหม่ แล้วผมก็ชอบมากๆด้วยคือเปลี่ยนเป็น USB Type C แล้วนะครับ Type C เนี่ยทุกคนคงอาจจะคิดว่าเอ้ยมันภาพมันเป็นยังไงทำไมมันเอ๊ะมันจะผมพูดทำไมผมพูดบ่อยจัง Type C มันดียังไง Type C มันดีตรงที่ว่ามันง่ายครับ แล้วก็มัน เขาเรียกว่ามันทันสมัย การเปลี่ยนหัวการเปลี่ยนอะไรเนี่ยมันทำให้เราพกสายง่ายขึ้น แล้วก็การเชื่อมต่อต่างๆครับมันทำง่ายขึ้นด้วย เพราะพอมันเป็น Type C เนี่ยทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็น MIDI หรือว่าจะเป็น Audio Interface ที่สามารถเปิดเพลงจาก iPhone เปิดเพลงจาก iPad หรือเปิดเพลงจากโทรศัพท์ผ่านเครื่องเข้าเครื่องตัวนี้มันทำได้ง่ายมาก เราไม่ต้องต่อเข้า Input ไม่ต้องอะไรเลยครับ และข้อดีที่สำคัญคือเวลาเนี่ยครับที่เครื่องเขาสามารถเชื่อมต่อแบบทั้ง MIDI และ Audio ผ่าน Type C รูเดียวเนี่ยก็คือเสียงมันจะไม่เก่า แม้ว่าเราจะซื้อตัวนี้ไปประมาณแบบสมมุติว่าซื้อไปอีก 5 ปี เสียงตอนนี้อาจจะดูเก่าไปแล้วครับ แต่ที่แน่คือเราสามารถเพิ่มเสียงได้ผ่านโปรแกรมต่างๆ อย่างเช่น iPad ที่ตอนนี้เป็น plug-in ที่เป็นเครื่องดนตรีจริงๆนะครับเป็นเครื่องดนตรีเป็น plug-in เปียโน plug-in อะไรเงี้ยสามารถเสียบเข้า Type C และก็สามารถ play ผ่านเครื่องไปได้เลยเหมือนเปรียบเหมือน interface ตัวหนึ่งเลยนะครับเสียงเราก็จะไม่เก่าเราอยากได้เสียงเปียโนใหม่ๆเราอาจจะไม่ถูกใจเสียงอันนี้ เราซื้อจากข้างนอกมา ก็ใช้ได้เหมือนกัน เดี๋ยวผมจะลองให้ดูครับนี่ครับผมก็ใช้สาย Type C เส้นหนึ่งนะครับแล้วก็ iPad เครื่องหนึ่งของผมนี่ครับแอปที่ผมจะใช้นะครับก็คือแอป Pianoteq 8 นะครับก็คือแอปนี้ก็จะมีเสียงเปียโนเยอะแยะมากมาย แล้วก็เป็นเสียงเปียโนที่ดีมากๆด้วยนะครับนี่ครับเดี๋ยวดูเสียงเปียโนนี้ แต่ผมว่าเสียงก็ดีนะแต่บางคนอาจจะยังไม่ชอบเราสามารถต่อได้เลยครับนี่ครับต่อแบบนี้เลยครับ สาย Type C ต่อแล้วก็เสียบปั๊บ ปึ๊บ นี่แค่นี้ ติดตั้งได้เลย นะครับ แล้วก็นะครับ interface ก็จะเปลี่ยนเป็นหูฟังแล้ว นะครับ ก็ คราวนี้เราลองมาใช้ดูเดี๋ยวผมลองใช้เขาเรียกว่า ลองใช้เสียงเปียโนเครื่องก่อนนะครับ ลองเล่นดูนะครับ นี่ครับแล้วลองใช้เสียงเปียโนใน plug-in นะครับตอนนี้ไม่มีเสียงอะไรนะเราใช้จาก plug-in ปุ๊บ นี่ครับ เสียงมันมีความลึกกว่า นี่ครับ แบบนี้ครับประมาณนี้ครับเราสมมติว่าเราไปเล่นแล้วเราอยากแบบกดเอฟเฟกต์ตลกๆไปด้วยเนี่ยเราก็ใช้แอปอื่นได้นะครับเราก็ใช้แอปอื่นได้เลย เนี่ยสามารถกดตบมุกไปได้เลยนะครับผ่านแอปอะไรพวกนี้คือมันค่อนข้างจะ seamless แล้วก็ค่อนข้างจะใช้งานง่ายมากคือง่ายๆว่ารองรับในอนาคตได้ยาวๆนอกจากใช้กับ plug-in อะไรได้แล้วเนี่ยเขาเรียกว่าใช้กับ content creator ได้ด้วยแบบว่าเราจะอัดคลิปเราจะอัดอะไรเราเสียบเหมือนเดิมเลยครับก็คือเปิดจริงๆเมื่อกี้เสียบปั๊บเปิดแอปกล้องขึ้นมาเราอัดเสียงเปียโนมันจะเข้าไปใน iPad เลยนะหรือว่าเข้าไปในโทรศัพท์ผมเลยก็จะทำให้เสียงของผมคุณภาพมากขึ้นและคราวนี้ครับผมก็จะไม่ได้แค่มาบอกว่าเฮ้ยเราควรเปลี่ยนอย่างเดียวสำหรับใครที่มี XPS-30 อยู่แล้วเนี่ยบางที ถ้าเกิดเราไม่ได้จะใช้ 3 ข้อนี้เราพอใจอยู่แล้วเนี่ยผมก็มีเหตุผลเหมือนกันเหตุผลที่ยังไม่ควรเปลี่ยนครับอย่างแรกเลยนะครับก็คืออย่างแรกคือด้วยเสียงและคุณภาพของเขาดีอยู่แล้วคือถ้าจริงๆเราไม่ได้ใช้เสียงข้างนอกเหมือนที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้แล้วเราพอใจในนี้แล้วเราพอใจในเสียงแล้วเราก็ชอบมันอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่มีเหตุผลที่จะต้องเปลี่ยนเลยครับข้อ2ครับคือถ้าเราไม่ได้ใช้ USB Type C หรือเราไม่ได้เป็น Content Creator เราเป็น Player ที่แบบเล่นตามงานอะไรเงี้ยเราไม่ได้ซีเรียสว่าต้องโหเป็น USB-C อะไรเงี้ยเราก็อาจจะยังไม่ควรเปลี่ยนครับและข้อที่3ครับข้อสุดท้ายครับก็คือจะเป็นเรื่องของความคล่องตัวในการใช้งานคนอาจจะคิดว่าเอ้ยมันก็น้ำหนักเท่ากันความคล่องตัวก็ใกล้กันแต่มันมีเงื่อนไขครับ XPS-30 ยังเป็นตัวที่น่าใช้อยู่เพราะว่าเรื่องของแบตเตอรี่ของเขาหรือว่าเรื่องของการใช้ไฟของเขาเพราะว่าตัวนี้นะครับสามารถใส่ถ่านแล้วใช้นอกสถานที่ได้โดยไม่ต้องเสียบปลั๊กอะไรเลยพกไปที่ไหนก็ได้เราพกแต่ตัวไปเลยแล้วก็วางตรงไหนเราวางบนตักวางบนอะไรแล้วก็เล่นได้เลยซึ่งตรงนี้ Juno D ไม่ได้มีฟังก์ชันนี้แล้วก็คือตัดออกไปตัวนี้ยังมีฟังก์ชันนี้อยู่นี่มันก็เป็นข้อดีของเขาเลยก็มาสรุปกันเลยนะครับทั้ง2ตัวนี้ก็มีดีทั้งคู่แล้วก็ยังเป็นขวัญใจชาวไทยทั้งคู่แล้วก็ตัวนี้ก็คือแก่แต่เก๋าอันนี้ก็คือสดแล้วก็ใหม่ แล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆก็จัดเต็มก็จะประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้ก็ผมและพีก็ต้องขอลาไปก่อนใครตัดสินใจซื้ออะไรได้เนี่ยก็ลองไปเลือกไปจับไปจองได้จริงๆไปลองที่ร้านเลยจะดีที่สุดนะครับไปลองกันได้ที่ Music Arms ทุกสาขาเลยนะครับมาก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับเดี๋ยวช่องเรานะครับจะมีอะไรมาเสิร์ฟทุกคนเรื่อยๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ผมและพีก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
Music Arms.